สวัสดีครับ ผมต้นตัวเทพฟุตบอล อยากรู้ทุกเรื่องของฟุตบอล มาที่นี่ ตัวเทพฟุตบอล วันนี้ขอเสนอ นักฟุตบอลที่ติดเกมฟุตบอล เรียกได้ว่ากีฬาฟุตบอลนั้น เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายทั่วโลก โดยสิ่งที่ตอกย้ำกระแสความนิยม นั่นก็คือกีฬาชนิดนี้ได้ถูกนำมาถ่ายทอดเป็นเรื่องราวภาพยนตร์ หรือแม้แต่เกมเรื่องเกมฟุตบอลในปัจจุบันนั้นนะครับ มีหลากหลายค่าย หลายรูปแบบให้เหล่าแฟนบอลได้เลือกเล่นกัน เพื่อจินตนาการว่าเราคือผู้เล่นในทีมรักของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการแข่งขันแมตช์หรือการที่เรานั้นสามารถเป็นผู้จัดการทีมเองได้ด้วย แต่เชื่อหรือไม่ครับว่าเกมฟุตบอลที่เรานั้นเล่นกันมาอย่างเนิ่นนาน มันได้สร้างชีวิตใหม่ให้กับนักฟุตบอลบางคน ที่เคยล้มเหลวกับการค้าแข้งเป็นนักเตะอาชีพ ให้มาเอาดีในการเล่นเกมฟุตบอลอย่างจริงจัง จนประสบความสำเร็จมาแล้ว และคนนั้นก็คือเวนเดลลีล่าเชื่อหรือไม่ครับว่าอดีตนักเตะชาวบราซิเลียนนามว่าเวนเดลลีล่าครั้งหนึ่งนะครับเขาเคยคว้ารางวัลเหนือริโอเนลเมสซี่มาแล้ว มันเป็นเพียงเสี้ยววินาที ที่เขายิงประตูผ่านผู้รักษาประตูเข้าไป ในเกมลีกระดับล่างของบราซิล โดยในเกมนั้นนะครับ มีคนดูเพียง สามร้อยสี่สิบสอง คนเท่านั้น ที่ชมเกมอยู่ในอัฒจันทร์คืนนั้น แต่ลีราได้แสดงการทำประตูที่ทำให้คนทั้งโลกต้องตะลึง หลังจากที่ดูคลิปจบ และประตูนั้นนะครับทำให้เขาได้รับรางวัลฟีฟ่าพุสกัสอาวอร์ดในปี สองพันสิบห้า รางวัลที่มอบให้กับนักเตะที่ทำประตูได้สวยที่สุดในปีดังกล่าว โดยหลังจากนั้นนะครับลีลาก็ได้มีข่าวกับสโมสรใหญ่ และดูเหมือนว่าชีวิตของเขาจะไปในทางที่ดีขึ้น แต่ในทางกลับกันในปีต่อมาเขาตัดสินใจแขวนสตั๊ดด้วยวัยเพียง ยี่สิบเจ็ด ปี และหันมาเอาดีทางด้านการเล่นเกมแทน จนในถึงปัจจุบันนี้ และที่น่าแปลกใจยิ่งไปกว่านั้นก็คือ เขาสามารถทำเงินกับการเล่นกีฬาอีสปอร์ตได้มากกว่าการที่เขาเล่นฟุตบอลเสียอีก ผมมีความฝันมาโดยตลอดว่าจะหาเลี้ยงตัวเอง โดยการเป็นนักเล่นเกม แต่ก็ไม่เคยคิดเหมือนกันว่ามันจะเป็นจริง และมันก็เกิดขึ้นแล้ว โดยลีลาได้กล่าวไว้ หากย้อนกลับไปก่อนที่เขาจะประสบความสำเร็จกับการเล่นเกม หรือก่อนที่เขาจะได้รับรางวัลพุสกัสอาวอร์ด เขาไม่เคยได้รับความสนใจในฐานะนักฟุตบอลอาชีพเลยแม้แต่น้อย มีเพียงนักเตะที่อยู่ในลีกสูงสุดของบราซิลเท่านั้น ถึงจะได้ค่าเหนื่อยดีๆ และมีโอกาสได้กลายเป็นเศรษฐี ถ้าได้ถูกย้ายไปเล่นในสโมสรยุโรปที่รวยๆ ซึ่งสำหรับนักเตะในลีกล่างๆของบราซิล มันเป็นไปได้ยากเลยทีเดียว ในช่วงแรกของการเป็นนักฟุตบอลของลีล่า เขาหาเงินได้แค่ เจ็ดร้อย ปอนด์ต่อเดือนเท่านั้น ซึ่งนั่นทำให้เขาต้องหางานอย่างอื่นทำเพิ่ม บางปีเขาต้องตกงานถึง เจ็ด เดือน เนื่องจากเขาได้รับอาการบาดเจ็บ จนต้องพักยาว และเขาเคยบาดเจ็บหนักถึง สี่ ครั้ง ตลอดอาชีพการเป็นนักฟุตบอล นั่นจึงทำให้เขาเลิกที่จะเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และกลับไปทำงานที่ภัตตาคารของแม่ โดยระหว่างนั้นนะครับ เขายังได้รับคำชวนจากสโมสรในลีกล่าง และนั่นทำให้เขาจึงตัดสินใจกลับไปเล่นฟุตบอลเป็นครั้งสุดท้าย และลูกยิงที่เขาได้รับรางวัล มันทำให้เขามีชื่อเสียงมากขึ้น และเขาก็ได้รับคำชื่นชม แต่ในภายไม่กี่สัปดาห์ หลังจากที่เขาได้รับรางวัล สิ่งต่างๆ ก็ค่อยๆเลือนลาง และกลับไปย่ำแย่เหมือนเดิม เขาได้ย้ายออกไปเล่นในกับสโมสรเล็กๆ และเจ็บปวดกับปัญหาเดิมๆที่เคยเกิดขึ้น และนั่นทำให้เขาพบกับปัญหาทางการเงิน ผู้คนมักจะคิดว่าการที่ผมได้รับรางวัลปุสกัสทำให้ผมมีค่าเหนื่อยที่สูง แต่นั่นไม่ใช่ความจริงเลย โดยหลังจากนั้นนะครับลีลาได้เริ่มผันตัวเองให้มาเล่นเกมฟุตบอล ซึ่งเป็นเกมที่เขามีฝีมือใช่ย่อย และมันได้นำพาให้เขาได้มีโอกาสไปโชว์ฝีมือที่สวิตเซอร์แลนด์ ซึ่งมันเป็นที่ที่ทำให้ลีลาเป็นที่รู้จักในวงการอีสปอร์ต และทำให้บริษัทกีฬาแห่งหนึ่งที่อยู่ทางใต้ของเมืองปอร์โต ได้ยื่นข้อเสนอสัญญา ห้า ปีให้กับเขาในการเป็นนักแข่งอีสปอร์ตของทีม โดยจากวันนั้นจนถึงตอนนี้นะครับลีลาสามารถทำเงินได้จากการแข่งขันในรายการแชมเปี้ยนชิพ รวมถึงรายการยูทูบเบอร์ที่สร้างคอนเทนต์เกี่ยวกับเทคนิคการเล่น และการขายสปอนเซอร์ให้กับบรรดาบริษัทโปรแกรม และช่อง YouTube ของเขา มีคนติดตามมากถึงครึ่งล้านคน และมียอดวิวเป็นหลักล้าน ลีล่าเคยกล่าวไว้ว่า เขาทำเงินได้มากกว่าตอนที่เขาเป็นนักฟุตบอลด้วยซ้ำ และเขายังบอกต่อว่าการฝึกซ้อมของเขานั้นหนักมาก เขาซ้อมเป็นเวลาหลายชั่วโมงต่อวัน เพื่อที่จะเอาชนะในการแข่งขันที่จัดขึ้น ในรูปแบบออนไลน์ทัวร์นาเมนต์ให้ควบคู่ไปกับการทำ YouTube ด้วย แต่เขาก็ยังบอกว่ามันยังคงเป็นเรื่องที่ง่ายกว่าการลงไปเตะฟุตบอลในโลกที่จะแสนโหดร้ายนั่นเสียอีก เนื่องจากฟุตบอลเป็นกีฬาที่ทำให้เขาเกิดอาการบาดเจ็บทางร่างกาย และมันเป็นเวลาเนิ่นนานที่เขาทนกับความเจ็บปวดอยู่อย่างนั้น นอกจากนั้นนะครับ เกมฟุตบอลยังคงเป็นที่ชื่นชอบของนักเตะทั่วโลกที่เล่นเกมนี้กันอย่างจริงจัง และนำเทคนิคในเกมมาใช้ในชีวิตจริง และในสนามฟุตบอล อย่างเช่นอันเดรียปีโรที่เขาเคยได้เขียนในหนังสืออัตชีวประวัติของตัวเอง โดยเขาได้เล่าเรื่องอันน่าสนุกที่เป็นข้อความสั้นๆ เกี่ยวกับเกม PlayStation ไว้ว่าในช่วงชีวิตหนึ่ง ผมได้ค้นพบว่าเกม PlayStation คือสิ่งประดิษฐ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดในประวัติศาสตร์ นับตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงบัดนี้ ในช่วงที่ผมไปพักที่บาร์เซโลนา ก่อนที่ผมจะออกเดินทางไปที่มิลาน ผมไม่สามารถบอกได้ว่าผมเล่นเกมฟุตบอลที่เสมือนจริงที่อยู่ใน PlayStation เครื่องนั้นไปกี่เกม แต่ผมสามารถบอกคุณได้อย่างเต็มปากว่าในไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ผมเล่นเกมฟุตบอลเกมนั้นมากกว่าเกมฟุตบอลในชีวิตจริงถึง สี่ เท่า โดยเปโลยังบอกเพิ่มเติมอีกว่าเขาใช้เวลาในการเล่นเกมนี้ ส่วนใหญ่หมดไปกับการดวลกับอเล็กซานโดรเนสตา เนสตาคือคู่ดวลขาประจำในช่วงที่ผมยังค้าแข้งอยู่ที่มิลาน พวกเรารีบไปซ้อมตั้งแต่เช้า เพื่อไปกินอาหารเช้าตอน เก้าโมง และหลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่ห้องของพวกเราทันที เพื่อเล่นเกม PlayStation จนถึงเวลา สิบเอ็ด โมง ถึงจะออกไปซ้อมฟุตบอล พอซ้อมเสร็จเราก็กลับมาเล่นเกมอีกครั้ง จนถึง สี่โมงเย็น นั่นคือการใช้ชีวิตที่แท้จริงของผม หรือแม้แต่กุนซือปัจจุบันของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอเล่กุนนาโซชา กับการเล่นเกมฟุตบอลแมเนเจอร์ โดยผู้จัดการทีมของแมนยูไนเต็ดรายนี้นะครับ ได้ตอบคำถามกับนักข่าวไว้ว่า จริงๆ แล้วเขาเรียนรู้การเป็นผู้จัดการทีม จากการเล่นเกมมันโด่งดังที่มีชื่อว่าฟุตบอลแมเนเจอร์ และที่น่าแปลกใจที่เขาเล่นเกมนี้ได้ค่อนข้างแย่ บรรดาเหล่าแฟนเกม คงเคยจินตนาการที่จะได้เป็นผู้จัดการทีมจริงๆ นั่นทำให้พวกเขารำคาญใจ เวลาที่ผู้จัดการทีมในชีวิตจริง จัดทีมลงสนามนั่นเอง รวมไปถึงการซื้อขายนักเตะที่ขัดใจ ซึ่งบางคนก็ล้มเหลวในการเล่นเกมฟุตบอลเมเนเจอร์แต่กลับประสบความสำเร็จในการคุมทีมจริงๆหรือบางคนเลิกเล่นเพื่อที่จะไปทำอย่างอื่นที่ท้าทายกว่าอย่างไรก็ตามนะครับเกมในการเป็นผู้จัดการทีมในชีวิตจริงของโอเล่ไม่มีอะไรที่น่าผิดหวังเลยเพราะว่าการคุมทีมของเขาในแต่ละเกมมันตรงกันข้ามกับสิ่งที่เกิดขึ้นในเกมของเขาอย่างมากเป็นเวลามากกว่าหนึ่งปีที่พวกเราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่างภายในเกมดังกล่าวการจัดการเกี่ยวกับฟุตบอลที่เป็นที่นิยมเป็นอย่างมากโอเล่กุนนาโซชาบอกว่าสมัยที่ยังเป็นนักฟุตบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาได้ใช้เกมนี้เพื่อช่วยเพิ่มทักษะในการเป็นผู้จัดการทีมโดยโซชาได้บอกไว้ว่าสมัยที่ผมยังเล่นให้กับแมนยูผมผ่อนคลายด้วยการเล่นเกมฟุตบอลเมเนเจอร์มันเป็นเกมที่วิเศษมากผมเรียนรู้อะไรมากมายจากเกมนี้ผมเรียนรู้อย่างมากเกี่ยวกับนักเตะโดยเฉพาะทักษะของนักเตะดาวรุ่งซึ่งมันคล้ายกับการคุมทีมในชีวิตจริงมากผมสามารถเรียนรู้ได้ว่านักเตะคนไหนเก่งบ้างพวกเขาทำการวิจัยได้อย่างน่าเหลือเชื่อมีสิ่งหนึ่งที่ทำให้ชีวิตจริงเหมือนในเกมนั่นก็คือนั่นคือการให้โอกาสนักเตะวัยรุ่นและดูพัฒนาการของเขาผมบอกให้ลูกทีมหลายคนเล่นเกมฟีฟ่าและฟุตบอลเมเนเจอร์เพราะผมคิดว่ามันจะช่วยให้เขาเข้าใจเรื่องฟุตบอลให้มากขึ้นโดยโซชาได้บอกไว้อีกว่าผมเป็นคนบ้าฟุตบอลมาโดยตลอดและแม้ว่าผมจะเป็นนักเตะแต่ผมไม่ค่อยสนใจในการเล่นเป็นนักเตะเลยผมชอบเล่นเกมที่เป็นโหมดผู้จัดการทีมมากกว่าและถ้าคุณได้เห็นเด็กคนหนึ่งที่เมินคำที่แม่บอกว่าเลิกเล่นเกมได้แล้วหลังจากที่เขาเล่นเกมฟุตบอลเมเนเจอร์มาหลายชั่วโมงติดต่อกันด้วยการที่เขาบอกว่าขออีกเกมหนึ่งซึ่งนั่นคุณสามารถทำนายได้เลยว่าเด็กคนนั้นจะกลายเป็นผู้จัดการทีมได้ในอนาคตหรือนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมโซชาถึงเริ่มต้นการคุมทีมได้ดีมากๆในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดนั่นเองและทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของนักฟุตบอลติดเกมฟุตบอลที่ทางตัวเทพฟุตบอลได้รวบรวมข้อมูลมาให้ท่านได้รับชมกันในวันนี้ครับขอขอบพระคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลเกมแห่งจินตนาการสามารถสร้างความสำเร็จได้ในชีวิตจริงวันนี้ผมต้นตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ